นี่ส้มเจ้าเฮ็ดหยัง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ผู้ใดฝานน่ะ
คุณยายฝานไว้ให้
เอาแซ่บๆเด้อ ทุเรียนใส่จัก 10 หน่วยพอ
โอ้ ใส่หน่อยโพด ใส่สัก 20 หน่วย
บ่
10 หน่วยมันน้อยโพด อย่าประชดเด้อค่ะ ประชดได้บ่ประชด ยกมีสมได้ผลได้สิบอกให้
ใส่นี่โคเล่โคเล่เลยบ่
แม่น ของแซ่บ
อ๋อ ทางปลา ทางปลา บักหุ่งใส่แล้วบ่
พุ่นละ เดี๋ยวสิไปยุ้มมาเดี๋ยวนี้ละ
จับถาดมาโลด มันสิเหี่ย ถือมาเลย
เออ ก็สิถือไปนี่ละ ไปดู
เออ หนมใส่
แค่นี้ก็พอ
เออ พอ พอ บ่กินหลายดอก
บ่กินหลาย เบิด เปลือง
บ่ค่อยหิวปานใด
ก็หน้าซีดหน้าเซียวอยู่ บ่ค่อยหิว
โอ้ พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บแท้
เดี๋ยวก็สิกินข้าวกับถาดเด้บัดนี้
เอากับถาดนั่นอีก ข้าวปุ้นเจ้าก็มีได้มื้อนี้
โอ้ย อุ่นเรียบร้อยจ้า
เอาบ่
เดี๋ยวก็สิใส่ถาดเรียบร้อยจ้า
อ๋อ
ต้องห่วง
ต้องห่วงมันนะ
ควักออกจากกระปุกมาอุ่นแล้วจ้า ซิมก่อนเด้อจ้า มือนี่ล่ะจ้า
ยังไง ใส่หยังอีกวะ
เดี๋ยวจักหน่อย
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
พอ โอ้ย แซ่บแฮงหอม
โอ้ ใส่ ใส่จาน
เดี๋ยวสิเทใส่จานให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย หอมห่วยๆเลยพี่น้อง เพราะว่าสิบ่กินหลายว่าซั่น
ผู้ใดบ่กินหลาย
จานนี้นะ
โอ้ ก็แม่นละ เขาลงสีหน่อยเนาะ เฮามันลงสีใหญ่ มีหอดไข่ต้มด้วยพี่น้องค่ะ ไข่ต้มไปก่อน
เอาไว้ละ เอาไว้ละ เออ กวนลงไป ขนาดแล้วเว้ย ผมโคกเลย
ว่าแล้ว ไป
เอาจัดจานนี้ดี
พี่น้องคะตำบักหุ่งเฮากันแล้วล่ะค่ะ ไปตั้งโต๊ะกันเด้อ คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้เด้อจ้า
จ้า
พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ พ้อกันตอนกินข้าวพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย